สวัสดีทุกท่านนะครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับเมื่อนี้นะครับมาพบกับครูเที่ยง ในวันเสาร์นะเอาในวันอังคารนะครับวันอังคารที่9นะครับผมวันมือที่วันอังคารที่9มกราคม2567นะครับผมมื้อนี้มานำเสนอครับก่อนส่งนะครับเด้อเป็นตัวนี้เขามาใหม่ครับเพิ่งเขามาใหม่เมื่อวานนี้นะครับเพิ่งกะ สั่งเขามานะครับ เพิ่งกะโทรมาแล้วก็ สั่งซื้อเลยนะครับผมบ่ทันได้รีวิวนะครับตัวนี้ครับนะครับหลายๆท่านก็ติดตามเข้ามาเนาะเพิ่นโทรเข้ามาว่า อยากได้รุ่นนี้พอดีนะครับครูเที่ยงก็เลยจัดส่งให้นะครับตัวนี้ส่งไปที่นะครับคุณสวรรค์นะครับอาชกันนะครับอยู่ที่บึงโขงหลงอยู่จังหวัดบึงกาฬนะครับเด้ออยู่จังหวัดบึงกาฬนะครับพูดอย่างสิ ตัวนี้ส่งให้นะครับผมพร้อมหนังสือโน้ตนะครับผมพร้อมหนังสือโน้ตกับเบอร์โทรครูเที่ยงเบอร์เก้าครับ0815747015นะครับ0815747015นะครับแถมหนังสือโน้ตไปพร้อม นะครับตัวนี้สิมี stand โน้ตพร้อมนะครับตัวนี้มี stand โน้ตครูเที่ยงก็จะแถม stand โน้ตไปให้นะครับพร้อม หนังสือโน้ตของ Casio นะครับตัวนี้นะครับผมนี่ นะชุดนี้นะครับครูเที่ยงก็จะส่งไปให้เลย นะครับผมติดภาษาไทยเรียบร้อยครับนี่ใส่ง่ายนะครับติดภาษาไทยให้ เรียบร้อยนะครับสวยงามตัวนี้คือ สวยงามครับคือจะคล้ายๆสภาพเดียวกันกับตัวที่ขายไปเครื่องที่แล้วนะครับ สภาพเหมือนกันใหม่เหมือนกันนะครับใหม่เหมือนกันเลยนะครับผม อ่ะโอเคนะครับ ก็รีวิว คือเก่าเนาะตัวนี้ครูเที่ยงสิจัด ระบบเสียงนี่ครูเที่ยงสิใส่เป็นระบบเก่านะครับคือให้ใส่ง่ายบอกง่ายว่าถ้าสเปคเดียวกันนะครับนอกจากว่า สิสร้างคำว่าพิเศษนะครับเดี๋ยวครูเที่ยงสิลองเช็คเครื่องนะครับทดสอบ นะครับทดสอบเครื่อง สมมุติว่าเปิดเครื่องเอาปิดเครื่องก่อนนะครับ เดี๋ยวนี้ปุ่มปิดปุ่มเปิดปุ่มปิดอยู่นี่ นะครับผมเปิดปุ่มปิดอยู่ตรงนี้นะครับเสียบเข้าไปนะครับเปิดปุ๊บ นะครับอันนี้เป็น volume นะครับ เป็น volume นะครับเปิดขึ้นมาจะเป็น เสียงเปียโนนะครับเสียงเปียโนก็ดังดีครับรุ่นนี้ครับ มีเป็นระบบ touching นะครับเป็นระบบ touching นะครับถ้าเขาชูในว่าคีย์บอร์ดตัวใดเป็นระบบ touching นะครับให้เขาลองกดเบิ่งอะไรครับ นี่เขากดเท้ากดคอย กดค่อยๆนะครับมันสิดังซ้ำมันสิดังคอยนะครับตามน้ำหนักมือเขาครับเขากดแห้ง นะครับกดแห้ง สิแห้งขึ้นนะครับหรือสังเกตจากตัวนี้ครับ Touch Response ตัวนี้นะครับเนี่ย สังเกตจากตัวนี้นะครับผม บางเครื่องอาจจะเขียนอยู่ทั้งหน้าเนาะนะครับตัวนี้ก็คือเป็นสัญลักษณ์ว่า เป็นเครื่องที่ เกิดเสียงตามน้ำหนักมือเขาหรือว่ามีระบบ touching นั่นเองนะครับมาเช็คคีย์ครับ โอเคครับผมดังทุกริมนะครับผมดังทุกริมนะครับปุ่มใส่ได้ทุกปุ่มนะครับรุ่นนี้จะเป็น จะมีทั้งหมด4ปุ่มบันทึกเสียงนะครับในแต่ละแบงค์นะครับแล้วก็ มีทั้งหมด8แบงค์ว่าไงว่าบันทึกลงได้ทั้งหมด10 เครื่องในเครื่องนี่10 จังหวะแต่ว่า ในแบงค์นี่นะครับครูเที่ยงสิบันทึกได้แค่1จังหวะหมายถึงว่าเช่น อันนี้คือแบงค์ที่1เขากดแบงค์ตรงนี้ก่อนนะครับนี่เขาสังเกตจากเลขตัวนี้มันจะแล่นลื่นๆๆไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเขาจะกดแบงค์หนึ่งให้อยู่เลขหนึ่งครับเขากดเลขหนึ่งลงไปนี่ตัวนี้คือ สิเป็นเลขหนึ่งนะครับเป็นจังหวะโบเลโรนะครับแบงค์ที่1จังหวะโบเลโร นะครับ ที่นี่เวลาเขาสิเล่นนะครับ ปุ่มโซโล่สิมี2ปุ่มนี่ครับ เปลี่ยนเสียงครับ เปลี่ยนเสียงแซ่ อันนี้เสียงซอครับ โซโล่มี2อันนะครับโซโล่ที่2อันนี้เป็นโซโล่2นะครับโซโล่1โซโล่2นะครับไม่ตามที่ครูเที่ยงติดไปเลยนะครับเด้อโซโล่1กลับมาครับ ปิดเปิดกลองตัวนี้นะครับนี่นะครับซาเร็วปรับตรงนี้ครับแต่ว่าถ้าเฮาสิปรับซาเร็วเฮาต้องบันทึกนะครับนี่ปุ่มบันทึกอยู่ตรงนี้ นะครับเช่นครูเที่ยงตั้งความเร็วไว้นะครับตอนนี้ tempo เรานี่อยู่ที่70นะครับอยู่ที่70เฮาสามารถปรับได้นะครับถ้าเฮาสิเอาซากว่านี้เฮาก็ลดลงให้เหลือ60แล้วก็กดบันทึกแล้วก็ save ลงไว้ นะครับ แต่ว่าต้องเบิ่งว่า save อยู่เสียงใดด้วยครับว่าตอนนี้มันสิทับกันนะครับมาบัดนี้แบงค์ที่2ครับกดแบงค์อีกทีนึงครับขึ้นมาเลข2ปุ๊บกดปั๊บ นี่ แบงค์ที่2ก็จะเป็น begin นะครับเป็น begin begin นะครับ อันนี้ accordion ครับผม อันนี้คือแบงค์ที่2นะครับผม ต่อไปแบงค์ที่3ครับ กดแบงค์เลขอะไรครับไม่ต้องหยุดจากกองนะครับแล้วกดปุ๊บ จังหวะ คล้ายๆจังหวะรำวงนะครับ อันนี้แบงค์ที่3นะครับผมเบิ่งจากเลขตัวนี้นะครับแบงค์ที่3นะครับต่อไปแบงค์ที่4ครับ กดแบงค์แล้วก็เดี๋ยวมาเลข4แล้วกดปุ่มที่1อันนี้จะเป็น ผู้ไทยนะครับผม อันนี้เสียงโปงลางครับ เสียง2เสียง3เสียง4ครับ ครับอันนี้เสียงปีผู้ไทยครับแป้งเอาครับ เสียงแคน นะครับผม รุ่นนี้แซมเสียงใดนะครับเด้อเป็นรุ่นแซมเสียงใดนี่ครับเสียงแคนครับ นะครับผมต่อไปแบงค์ที่5ครับแบงค์ที่5กดเลข5เพิ่มกดครับอันนี้จะเป็น ลงศูนย์นะครับผม อันนี้คือแบงค์ที่5ครับต่อไปแบงค์ที่6ครับ แบงค์6จะเป็นจังหวะต่อเนื่องเลยครับลำซิ่งนะครับผมก็จะลำซิ่งนะครับ นี่คือแบงค์ที่ 6 นะครับ ต่อไปแบงค์ที่ 7 ครับ ช้าๆนะครับ อันนี้จะมีเสียงบาสผม ช้าๆนะครับ ต่อไปแบงค์ที่ 8 ครับ แบงค์สุดท้าย เป็นจังหวะรำวง ทางลาวนะครับ บาสโลบนะครับ นะครับ ผมประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้เด้อตัวนี้ครูเที่ยงขายอยู่ 6,900 บาทนะครับผม 6,900 บาทนี่คือราคารวมส่งนะครับผม ราคาของแถมเลยครับหนังสือนี่คืออยู่ในราคานี้แล้วนะครับผมตอนนี้เหลืออยู่ก็คือ CTK 4000 นะครับเด้อ มีโทรมาแล้ว2คนนะครับแต่ว่ายังบ่ทันตัดสินใจนะครับท่านใดโทรเข้ามาท่านใด confirm ก่อนก็คือให้ท่านนั้นแหละครับผม <laughs> นะครับผม นะครับผมโอเคนะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ครับ 081-5747015 นะครับตอนนี้มีเข้ามาใหม่นะครับสิมี ตัว CTK 6250 นะครับมี Yamaha นะครับ Yamaha E443 นะครับตัวทั้งหลังนะครับผมตัวนั้นขายบ่แพงครับขายอยู่ 7,900 บาทได้ครับเด้อ 7,900 บาทสำหรับสาย Yamaha ครับผม แล้วก็สิมีอีกตัวหนึงนะครับเป็น PSR K1 นะครับ PSR K1 ตัวนั้นยังบ่ลงจังหวะนะครับฝากติดตามนำนะครับผมท่านใดที่สนใจอยากได้หรือสิเป็นคีย์บอร์ดราคาต่ำบ่ถึง 3,000 นะครับก็สิมี LK 207นะครับ LK 207 ตัวหนึ่งเอาไว้ทับไปเล่น นะครับเอาไว้ทับไปเล่นบ่มีจังหวะไทยหรือจะเป็น PSR 400 ก็ยังอยู่นะครับ PSR 400 ยังอยู่ 4,900 บาทนะครับท่านที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ครับผมขอบคุณหลายๆครับ